สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Windows 11 นะครับต่อจากเมื่อวานที่เราสร้าง Windows 11 มาอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับตอนนี้เราต้องการติดตั้งนะครับลงในคอมพิวเตอร์นั้นทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนครับ ครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูขั้นตอนในการติดตั้ง Windows 11 นะครับสิ่งที่พี่ก๊อฟอยากย้ำเตือนก่อนว่าวันนี้ Windows 11 เนี่ยนะครับยังไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็นสมบูรณ์แบบ 100% ที่เราทดลองอยู่คือ Beta นะครับที่สำคัญก็คือฮาร์ดแวร์เราต้อง support ด้วยนะครับเอ๊ะจะเช็คยังไงนะครับก็คือมาดูที่ Why not Win 11 นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเว็บไซต์ที่เขาทำโปรแกรมมาเพื่อ recheck นะ recheck เบื้องต้นนะครับว่าตัวนี้ support หรือเปล่านะครับก็ให้เราเข้ามาเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับตัวนี้นะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นโปรแกรมนะครับเก็บ save เก็บไว้ก่อน นะครับ จากนั้นก็ กด double click run ซึ่ง Windows นะครับอาจจะบอกว่าตัวโปรแกรมนี้คุณมันยังไม่ได้แบบ stable นะหรืออะไรเงี้ยคุณก็กด more แล้วก็กด run always ไปก่อนนะครับ พอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าสีแดงมีอันเดียวนะครับ CPU เนี่ยไม่ support นะครับคือจริงๆถามว่า not compat เนี่ย ไม่ support เพราะอะไร เราต้องแยกเป็นประเด็นก่อน CPU ตัวของพี่ก๊อฟเนี่ยเป็น CPU ที่ ตรงตามสเปคของจริง Windows อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาอาจจะตัวคนเขียนโปรแกรมอาจจะไม่ได้ใส่ตัว CPU ที่เป็น Xeon ลงไปนะครับก็ลองดูก่อน หลักๆที่ต้องระวังก็คือตัว boot เนี่ยฮะ boot เนี่ยสำคัญนะครับ boot เนี่ยเป็น legacy นะครับอาจจะไม่ support นะครับตัว drive ตัวพวกนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่ support เห็นไหม Secure Boot พวกนี้นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยแน่นอนพี่ก๊อฟลง Windows 11 อยู่แล้วก็คือ support แน่นอนนะครับอ่ะนี่คือเบื้องต้นให้รู้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการลงและติดตั้งครับ ก่อนอื่นก็เอาเจ้าแฟลชไดรฟ์นะครับที่เราใช้งานก็คือตัวที่เราสร้าง Windows ไปเมื่อวานนะครับมาเชื่อมต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ restart boot เครื่องและให้วิ่งไปที่ตัวแฟลชไดรฟ์นี้ครับอันนี้เผอิญพี่ก๊อฟลง Windows 11 อยู่แล้วพี่ก๊อฟจะลงใหม่ให้ดูนะครับก็ restart ก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับเวลาเราจะลง Windows นะฮะมีหลายคนจะลง Windows เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่เคยลง Windows เลยก็จะไม่รู้นะครับขั้นตอนสำคัญนะครับเวลาบูตเครื่องนะครับ เวลาเราบูตเครื่องเนี่ยให้เรากดเนี่ยเดินหน้าโลโก้ปุ๊บให้กด ESC ก่อนเลย ESC ปุ๊บเราสังเกตว่ามันจะมีคำว่า boot option นะครับกด F12 เห็นไหมเราก็ต้องไปกด F12 เพื่อที่ว่านะครับตัว นี้เราจะได้ไปเลือก boot option คือเลือกตัว flash drive นะครับ เห็นไหมครับ บูตของพี่มี UEFI เห็นไหมมี LiSCSI ด้วยนะครับ แต่พี่ก๊อฟจะเลือกในส่วนของ UEFI นะครับ แล้วก็เลือกบูตไปที่แฟลชไดรฟ์ตัวที่พี่ก๊อฟสร้าง Windows ไว้นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ พอเรากด Enter ปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องเราเนี่ยจะทำงานนะครับ โดยการเข้าไปวิ่งบูตนะครับ วิ่งบูตก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยที่อุปกรณ์ที่เรากดเข้าไปเมื่อกี้ก็คือ USB Flash Drive ที่เราสร้าง Windows ครับ นะครับ หลังจากนี้เราต้องรอนะครับ และสิ่งสำคัญในการลง Windows นะครับ ที่ทุกคนต้องข้อควรระวังเลยนะครับ ก็คือ ต้องเลือกไดรฟ์ให้ถูกต้องนะครับ เมื่อวานเราสร้าง Windows 11 เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็คือจะให้รู้ด้วยว่าถ้าคุณเลือกเป็นภาษาไทย ตัวนี้จะเป็นภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ เวลาเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นภาษาไทยหมด นะครับ เราก็ต้องกดถัดไปก่อนนะครับ ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเดี๋ยวนี้นะครับ ก็กดติดตั้งนะครับ เป็นภาษาไทยฟอนต์ดู ไทยๆนะ เอาล่ะ วันนี้นะครับเราจะมี Windows 11 ให้เลือกนะครับ มี Education นะครับ Enterprise Pro Pro Education Pro Workstation นะครับโอ้มี Pro Workstation ด้วย พี่ก๊อฟขอเป็น Pro Workstation เลยนะครับ กดถัดไปครับ แต่ถ้าเกิดน้องๆจะใช้อ่ะ พี่แนะนำว่าให้ใช้ Pro ธรรมดาก็ได้นะครับ เพราะว่า Pro ธรรมดาเป็นเวอร์ชันที่เขาขายกันตามปกตินะ กดถัดไปครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกหัวข้อคำว่ากำหนดเองนะครับกำหนดเองนะครับ ตรงนี้ และสิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญเลยนะ การลบ partition หรือการลง hard disk เนี่ยต้องจำไดรฟ์ได้ด้วยว่าเราอยู่ไดรฟ์ไหนนะครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟบอกเลยว่าพี่ก๊อฟจำได้เพราะว่าตัวไดรฟ์ของพี่ก๊อฟเนี่ยนะครับจะมีในส่วนของตัว partition เนี่ยคือ disk 0นะครับ แล้วก็ตัวขนาด hard disk เนี่ยเป็น solid state 250 กิกนะครับ พี่ก๊อฟก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นไดรฟ์0นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พี่ก๊อฟจะทำยังไง พี่ก๊อฟจะลบทั้งหมดนะครับ ค่อยๆลบนะครับ นี่ ลบตัวนี้ออกนะครับ สำคัญคือดิสนะจำดิสให้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวการ เลือกดิสให้ถูกต้องแล้วก็ค่อยมาเลือกไดรฟ์นะครับลบเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ นี่คือฮาร์ดดิสที่พี่ก๊อฟมีอยู่ก็คือ1ฮาร์ดดิสที่มีขนาดความจุอยู่ที่ 250 กิกนะครับ ก็อยู่ตัวนี้นะครับ แล้วพี่ก๊อฟก็กดสร้าง นะครับ กดสร้างปุ๊บนะครับ กด นำใช้นะครับ อันนี้มันอาจจะขัดนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็น Windows ภาษาไทย ถ้าเกิดใครได้ภาษาอังกฤษก็จะคุ้นเคยหน่อยนะครับ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวเขาเนี่ยจะสร้างเขาเรียกว่าสร้างระบบ Recovery ไว้นะครับ เห็นไหมนะครับเขาจะสร้างไว้นะครับ2 3 ไดรฟ์เป็นทั้งหมด 3 ไดรฟ์ ให้เลือกไดรฟ์ที่ 3 นะครับ ไดรฟ์ที่มีข้อมูลเยอะที่สุดนะครับ เป็นไดรฟ์หลักเห็นไหมแล้วก็กดถัดไปครับ จากนั้นก็รอครับ เอาละครับ ลงเรียบร้อยก็ถือว่าไม่ช้านะ นี่ เร็วใช้ได้นะ พอ restart เครื่องไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ปล่อยให้เครื่องดำเนินไปนะครับ พอ restart ปุ๊บ ถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบเมื่อกี้ที่ทำการที่เราเห็นอยู่เนี่ย คือเขาลงตัวไฟล์ Windows ลงไปในตัวเครื่องแล้วนะครับ นี่ก็เข้ามาที่หน้า Windows ในส่วนของ 11 แล้วนะครับตอนนี้เราเลือกภูมิภาคไทยนะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ ตัวอักษรไทยก่อน เพิ่มรูปแบบการพิมพ์เพิ่มครับ เพราะว่าเราต้องการภาษาอังกฤษ เลือกไปที่อังกฤษ เลือกอังกฤษนะครับปึ๊บนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือใน Windows เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือต่ออินเทอร์เน็ตไว้ก็จะดีมากนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต่ออย่างพี่ก๊อฟเนี่ยตอนนี้ที่ลงอยู่ในเครื่องเป็นคอมพิวเตอร์ PC ต่อสายแลนไว้ มันจะทำการอัปเดตให้อัตโนมัติ แต่ในกรณีที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องดูว่าอาจจะมีฟังก์ชันในการที่มันต้องให้เชื่อมต่อ เราก็ค่อยเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็ลองดูก่อนเอาละครับก็อันนี้ตั้งชื่อในส่วนของชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อกี้เราตั้งเป็นภาษาไทยไว้ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเราต้องการเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงคีย์บอร์ดแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ใส่ชื่อก็ได้ครับนี่แล้วก็กดถัดไปนะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็คือให้เลือกระหว่างจะเป็นส่วนบุคคลหรือที่ทำงานหรือโรงเรียนนะครับ พี่แนะนำเป็นส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ที่บ้านนะอันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ Microsoft เนี่ยนะครับเคยบอกว่าคนที่ใช้งานกับ Microsoft เนี่ยจะต้องมี Account นะครับ ก็คือมีชื่อบัญชี อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถข้ามไปได้ แต่เนี้ยเห็นไหมครับ ต้องลงทะเบียนนะครับ อันนี้ก็คือต้องใส่อีเมลของเราไปครับ ถ้าเกิดมันพิมพ์เป็นภาษาไทยให้กดตัวนี้ฮะคีย์บอร์ดให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วเขาจะให้เราสร้าง PIN นะครับ PIN ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ กดสร้างนะครับ คือทำไมต้องสร้างต้องบอกว่า มันเป็นเหมือนกับความปลอดภัยส่วนตัวครับ แนะนำว่าให้สร้างนะ เพราะว่า ปัจจุบันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ในคอมพิวเตอร์เริ่มต้องการให้เรายืนยันสิทธิ์เป็นเจ้าของเพราะป้องกันคนอื่นเข้ามาใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือมันจะมีให้เลือกระหว่างนี่ฮะ หนึ่งก็คือเราสามารถดึงข้อมูลนะครับจากในตัวของ OneDrive นะครับของตัวที่เราเคยเชื่อมต่อนะครับใน Account ของเรา กับอันที่2ก็คือเราเลือกเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับเลือกแบบไหนเราเลือกได้นะครับ พี่ก๊อฟเลือกเป็นอุปกรณ์ใหม่เลยกันนะครับไม่คืนค่านะครับกดถัดไป อันนี้ ตำแหน่งเรื่องความปลอดภัยจัดไปครับเพราะเราวันนี้เราเข้ามาในอยู่โหมด beta คือทดลองก็ใช้นะครับ อันนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ธุรกิจอันนี้นะครับเรื่องกำหนดประสบการณ์ที่คุณใช้งานของคุณกันเถอะ ถ้าเราต้องการติ๊กก็ใส่ลงไปครับถ้าเราไม่ต้องการติ๊กก็กดข้ามไปได้ครับอันนี้ สำรองข้อมูลไหมนะครับใน OneDrive พี่ก๊อฟไม่สำรองนะครับเพราะว่าพี่ก๊อฟไม่ได้ซื้อเพิ่มไว้มันแค่5กิก น้อยไปสำหรับพี่ ขายของครับ ยังไม่ซื้อครับ นะครับมา เขาก็จะบอกว่า โหมดการใช้งานมีอะไรใหม่บ้างนะครับให้เราเรียนรู้นะครับ เขาบอกนะครับมีสิ่งใหม่นะครับกำลังดำเนินการสักครู่อาจใช้เวลา30นาทีขึ้นไปนะ ก็คือ เราต้องรอนะ เอาละครับเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็พร้อมนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับพิน โดยส่วนตัวรู้สึกว่าการติดตั้งเนี่ยจะใช้เวลานานกว่า Windows 10 หน่อยนะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน beta นะ beta ถ้าเป็นเวอร์ชันจริงไม่แน่ใจว่าจะ มีลดหลั่งหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ที่พี่ก๊อฟเลือกอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชัน beta นะครับที่เป็น Windows 10 Pro เวอร์ชัน Workstation นะครับ ก็อาจจะ มีบวกลบนิดหน่อยเวลานะ เอาละครับนี่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของตัว Windows 11 นะครับ สิ่งแรกเวลาเราลงเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่อยากแนะนำเลยนะครับก็ให้คลิกขวาครับที่ตัวปุ่ม Start เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนะครับ แล้วในเรื่องของตัว ตัวจัดการคอมพิวเตอร์ ตัวจัดการอุปกรณ์เดี๋ยวลองกดดูซิพอดีเราเลือกเป็นภาษาไทยไง ก็ยังมีในส่วนของตัวเห็นไหมครับ error อันหนึ่งก็คือตอนนี้ driver ยังไม่ครบ นะครับเราก็ต้องไปหา driver มาลงตรงนี้นะ แยกเป็นประเด็นก่อนนะ driver ขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้แสดงว่า driver ยังไม่ครบนะครับให้เราไปหา driver มาลงนะครับ ต่อมานะครับก็คือสิ่งที่น้องๆจะต้องมาเซตเริ่มต้นเลยก็คือภาษากับตัวเวลานะครับแล้วก็การเปลี่ยนตัวหนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู เริ่มต้นนะครับก็กดไปที่ start ครับเนี่ยฮะเริ่มต้นนะแล้วกดมาที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกมาที่หัวข้ออันนี้ปล่อย NVIDIA ไปก่อนนะ ในส่วนของ เวลาและภาษาเห็นไหมกดเข้าไปครับ วันเวลานะครับกดเข้าไปดูก่อนเอ๊ะ ตรงไหมถ้าตรงก็โอเคถ้าไม่ตรงก็ต้องปิดนะครับ แล้วเราก็กดมานะครับในการตั้งค่านะครับ กำหนดโซนเวลาใหม่นะครับเปลี่ยนเวลาด้วยตัวเองเห็นไหมก็กดเปลี่ยนได้นะครับ เวลาตรงนี้เราเช็คได้ว่าเวลาที่เราอยู่ตอนนี้ตรงไหมถ้าตรงก็ปล่อยไปถ้าไม่ตรงเราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับอันนี้อันดับแรกก่อนนะเปิดเป็นอัตโนมัติก็ได้ถ้าเกิดมันตรงนะครับ นี่คือเริ่มต้นนะครับต่อมาภูมิภาคนะครับ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนแปลงได้เพิ่มได้นะครับ เราก็ต้องเข้ามาดูว่าภูมิภาคที่เราเลือกนี่เป็นภาษาไทยหรือเปล่านะครับ หรือต้องการเพิ่มนะครับอันนี้เราเพิ่มภาษาได้นะครับเพิ่มภาษาได้ตรงนี้นะครับ ต่อมาการพิมพ์นะครับ กดเข้าไปครับการพิมพ์นะครับ การตั้งค่าการพิมพ์ขั้นสูงกดเข้าไปครับ แล้วก็เลือก แป้นลัดนะครับการป้อนภาษาเพราะอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ กดเข้าไปเปลี่ยนแปลงครับ นะครับให้เป็นตัวหนอนที่เราใช้การประจำ นะครับ เอาละครับเมื่อกี้เราเปลี่ยนในเรื่องของเปลี่ยนตัวหนอนแล้วกดสลับดูเห็นไหมฮะด้านล่างเห็นไหมเปลี่ยนเป็นตัวหนอนเปลี่ยนภาษาได้ละ แต่สิ่งหนึ่งที่บางคนเหมือนพี่ก๊อฟตอนนี้พี่ก๊อฟไปโหลดเป็น Windows ภาษาไทยมาใช่ไหมพี่ก๊อฟไม่อยากใช้ Windows ภาษาไทยพี่ก๊อฟอยากจะเป็น Windows ภาษาอังกฤษพี่ก๊อฟทำยังไงนะครับ ก็คือ เราเพิ่มภาษาอยู่แล้วนะครับตอนนี้กดนะครับ ตัวเลือกภาษากดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งดาวน์โหลดเข้ามานะครับเพื่อจะต้องการให้ ตัวนี้สามารถเลือกเพิ่มเป็นภาษาอังกฤษได้ ในกรณีที่ไม่มีนะครับก็ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เพิ่มกดเพิ่มภาษาตรงนี้นะครับภาษาที่ต้องการคือภาษาที่เป็นเมนูเราสามารถเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไทยจีนญี่ปุ่นได้หมดนะครับเราเพิ่มตรงนี้ได้ เอาละตอนนี้พี่ก๊อฟจะต้องการเปลี่ยนเมนูภาษาจากไทยเป็นอังกฤษนะครับพี่ก๊อฟเปลี่ยนตรงนี้เลยนะกดเลือกเป็นภาษา อังกฤษนะครับแล้วก็ลงชื่อออกนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกเรายังอยู่เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ จะดูง่ายกว่านะครับ กรณีที่เราเลือกไปโหลด Windows มาเป็นภาษาไทย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ กด Windows เป็นภาษาอังกฤษเราโหลดเป็นภาษาไทยได้ไหม เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับเบื้องต้น นะครับในการลง Windows 11 ด้วยตัวเองง่ายๆครับ ครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการติดตั้ง Windows 11 ผ่านตัว USB Flash Drive นะครับที่เราสร้างขึ้นมาจากเมื่อวานนะครับเป็น Windows 11 รุ่น Beta นะครับที่ตอนนี้ Microsoft ปล่อยออกมาให้เราได้ลองใช้กันแล้วนะครับ ใครที่กำลังอยากจะทดลองนะครับการใช้งาน Windows 11 นะครับก็ลองดูวิธีคลิปนี้นะครับว่านำไปสามารถติดตั้งกับคอมพิวเตอร์เราเองได้ง่ายๆนะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เรานะครับอย่าเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ